วันนี้เรามารวมโปรความเร็ว 10 เมกะบิตกันหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้แทบไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีออกมาเลยนะครับ แต่ว่าแบบกดเลขรหัสเนี่ยก็ยังพอมีให้สมัครบ้างนะครับ มันจะมีแพ็กเกจไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ กับรวมโปรเน็ต 10 เมกะบิต อ้าวหลายๆคนคงยังสงสัยนะ แล้วไอ้ความเร็ว 6 เมกะบิตกับ 8 เมกะบิตเนี่ยหายไปไหนทำไมข้ามไปเลยทำไมไม่มี 6 กับ 8 <laughs> ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าความเร็ว 6 เมกะบิตแบบ 30 วันเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ มันแทบไม่มีเลยนะครับ มันจะมีอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็นเลขกดรหัสนะครับ นอกนั้นนะก็ต้องไป หาในแอป True iService เอานะครับ บางทีเนี่ยเขาก็จะมี ส่งมาให้นะครับ ให้เฉพาะเบอร์เราอะไรอย่างเงี้ยนะให้เราสมัครใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบกดเลขรหัสก็ต้องเป็นแพ็กเกจนี้แหละครับคุณผู้ชม ก็จะได้เน็ตมาจำนวน 25 กิกะไบต์นะครับ จากนั้นก็จะฟับ 384K นะครับ ตอนที่เราสมัครเนี่ยนะครับก็จะแถมเน็ตมาให้อีก 15 กิกด้วยนะครับ เขาก็จะมีเลขรหัสเนี่ยส่งมาให้นะครับที่เบอร์เรานะครับ ก็สามารถกดรับได้เลยนะครับ แล้วก็มี Wi-Fi ให้ใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็มีค่าโทรฟรีทุกเครือข่าย 50 นาทีครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1237 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ มันจะมีแพ็กเกจตัวเนี้ยแพ็กเกจเดียวครับ เน็ตรวมก็ 40 กิกนะครับ 40 กิกะไบต์ต่อเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้คือความเร็วแบบ 6 เมกะบิตนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ไปดูที่แอป True iService ได้เลยนะครับ และความเร็ว 8 เมกะบิตล่ะ 8 เมกะบิตนี่ก็ต้องไปดูที่แอป True iService เช่นกันนะครับ เพราะว่าแบบกดเลข30 วันเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่มีเลยนะ ไม่มีออกมาเลยนะครับไอใน True iService เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 3 แบบนี้ครับคุณผู้ชมนะ ก็จะมีแบบ 88 บาทนะครับ ใช้ได้ 8 วัน แล้วก็ 288 บาท ไม่รวมภาษีนะครับ ใช้ได้ 30 วันนะครับ แล้วก็แบบ 15 วันนะครับ 168 บาท ก็ถ้าใครอยากได้ความเร็ว 8 เมกก็ต้องไปที่แอป True iService นะครับอ่ะมาถึงคิว 10 เมกะบิตแบบกดเลขรหัสกันแล้วนะครับ ตัวแรกเลยครับความเร็ว 10 เมกะบิตเนี่ยแบบกดเลขรหัสนะครับ ที่ยังสมัครได้ก็คือนี่เลยครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 9774 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกครับ ก็จะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตใช้ได้ 30 กิกะไบต์ราคา 200 บาทนะครับ 200 บาท รวมภาษีแล้วนะครับ แล้วก็จะต่ออายุให้อัตโนมัติด้วยนะครับ มี Wi-Fi ไม่อั้น แต่ว่าไม่มีค่าโทรนะครับนี่ ราคา 200 บาทนะครับ ไม่สามารถเพิ่ม booster ได้นะครับ อันนี้หมดแล้วหมดเลยก็อยู่ที่คุณผู้ชมว่าจะใช้งานยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮ้ย 30 กิกแต่ละเดือนเนี่ยมันเพียงพอแล้ว แต่ว่าต้องการความเร็วแบบเนี้ย 10 เมกะบิต ตัวนี้ก็เอาไว้พิจารณาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าราคามันไม่แพงมาก แต่ถ้าเกิดว่ากลัวมันไม่พอ ก็ต้องเป็นตัวนี้ครับ ความเร็ว 10 เมกะบิตครับ 60 กิกครับ ราคา 300 บาท เพิ่มมาอีก100ครับ ได้อีกเท่าตัวก็คือ 60 กิกเลยนะครับ จาก 200 ใช่ไหม200 บาทมันได้แค่ 30 ใช่ไหมครับ เพิ่มอีก100อันนี้ได้มาอีก 30 กิกเลยครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9777 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ไม่มีค่าโทรนะครับ มี Wi-Fi มาให้ใช้งานแล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติให้ด้วยครับ อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นความเร็ว 10 เมกะบิตเหมือนกันครับ นั่นก็คือ TikTok Lover นั่นเองนะครับ TikTok Lover เนี่ยก็ จะเป็นแพ็กเกจที่ได้เน็ตมา 20 กิกะไบต์ครับ ด้วยความเร็ว 10 เมกะบิตนะครับ แต่ว่า TikTok เนี่ย ก็จะเล่นได้แบบไม่อั้นเลยนะครับ ด้วยความเร็ว 10 เมกะบิตเหมือนกันครับ
อุ้ยเธอ เธอฉันเพิ่งจะ
ส่วนยังไงก็ต้องลงทุน ใครจะว่าช่าง
ถ้ามึงก้าวขาออก
TikTok นี่ก็คือแบบ ไถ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 ได้สบายเลยนะครับ ไม่อั้นด้วยนะโอ้เปิดจนแบตหมดอะไรก็ไม่อั้นไม่รบกวน 20 กิกที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็คือ 20 กิกเนี่ยเป็นเอาไว้เล่นเน็ตอย่างเดียวนะครับ เอาไว้เปิด Google เอาไว้เปิด YouTube นะครับ เอาไว้เปิดแอปธนาคารนู่นนี่นั่น ภายในจำนวน 20 กิกเนี่ยแหละครับ ราคา 280 บาทนะครับ และก็มีค่าโทรทุกเครือข่ายมาให้ด้วยนะครับ โทรสูงสุดได้ 15 นาทีต่อครั้งนะครับ ความหมายของโทรครั้งละ 15 นาทีก็คือ เราโทรได้ครั้งหนึ่งอ่ะ 15 นาทีนะครับ ถ้าเป็นนาทีที่ 16 เนี่ยเขาจะคิดเงิน ฉะนั้นนาทีที่ 14 13 เนี่ยเราก็วางสายก่อนนะครับ ปั๊บจบ 1 ครั้ง ครั้งที่ 2 เราก็โทรใหม่นะครับ ก็จะโทรอีก 15 นาทีนานสูงสุด 15 นาที อันนี้แหละครับคือความหมายของโทรครั้งละ 15 นาทีนั่นเองนะครับ ไม่ได้วันละ 15 นาทีนะ ครั้งละ 15 นาทีนะครับ มีหลายๆคนไม่เข้าใจนะนึกว่าโอ้ต่อวันนะ ต่อวันละ 15 นาทีต่อวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ครั้งละนะ ถ้าชอบ TikTok Lover ก็กดดอกจัน 900 ดอกจัน 0281 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ฟับอยู่ที่ 384K นะครับ Lover ตัวนี้มันจะแตกต่างกับ10 เมก2แพ็กเกจแรกนะครับ ก็คือ มันสามารถที่จะเพิ่ม booster 3 เลขรหัสนี้ได้ด้วยนะครับ และพิเศษอีกเลขรหัสหนึ่งครับ ก็คือดอกจัน 900 ดอกจัน 1055 สี่เหลี่ยม อันนี้ก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันครับ 1055 เนี่ยจะเป็นแบบเต็ม speed เลยนะคุณผู้ชมนะ เต็ม max เลยนะครับ ไม่อั้นนะครับ อันนี้ 50 บาท 7 วันนะครับ 4 เลขรหัสนี้สามารถสมัครได้หมดเลยนะครับสำหรับ TikTok Lover ถ้าใช้เน็ตหมดนะครับ แล้วก็ติดฟับ 384K ไปแล้วนี่ก็คือ อัด booster 4 เลขรหัสนี้ได้เลยนะครับ แนะนำเป็น 20 เมกก็พอนะคุณผู้ชมนะจะได้ประหยัดนะจะได้ไม่ต้องเสียเงินมากนะครับ แต่ถ้าชอบความเร็วก็จัดตัว 50 บาท 1055 ไปก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็น YouTube Lover ครับ ตัวนี้เหมือน TikTok เลยเหมือน TikTok Lover เลยนะครับ ได้เน็ตมา 20 กิกครับฟับ 384K มีค่าโทรทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาที ราคา 280 บาทครับ มี Wi-Fi ไม่อั้นนะ แล้วก็ YouTube เนี่ยเล่นแบบไม่อั้นเลยนะครับ ด้วยความเร็ว 10 เมกะบิตนะครับ เน็ตของเขาให้มา 20 เนี่ยก็จะวิ่งเร็ว 10 เมกะบิตเช่นกันครับ ทุกอย่างเนี่ยเร็ว 10 เมกะบิตหมดเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วเนี่ยก็สามารถอัด booster ได้ด้วยนะครับ 4 เลขรหัสนี้เหมือนกันทุกอย่างเหมือน TikTok Lover เลยนะครับ เหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยนจาก TikTok เป็น YouTube ใครสาย YouTube ก็สมัครตัวนี้ได้ครับ ใครสาย TikTok ก็กลับไปอีกตัวดึงได้เลยนะครับแล้วแต่ว่าเราชอบ TikTok หรือว่า YouTube นะเด็กๆสมัยนี้ชอบเล่น TikTok ใช่ไหมแพ็กเกจตัวนี้ก็แนะนำนะ 280 บาทรวมภาษีนะครับกดดอกจัน900ดอกจัน0280 สี่เหลี่ยมครับสำหรับ YouTube Lover นะ ตัวนี้เป็นความเร็ว 10 เมกะบิตครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับความเร็ว 10 เมกะบิตครับมันจะมีแค่นี้แหละมีแค่นี้จริงๆครับเป็นแบบกดเลขรหัสนะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันเอาออกไปแทบหมดเลยนะครับไม่เหลือเยื่อใยเลยนะครับแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปอยู่ที่แอป True iService นั่นเองนะครับ <laughs> แล้วก็จะสุ่มให้บางเบอร์บางคนด้วยนะบางซิมด้วยนะครับไม่ได้สมัครกันได้ทุกคนทุกเบอร์อะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ รวมโปร 10 เมกะบิตที่ยังสมัครได้มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว